เราก็อยู่กันที่ Tokyo Skytree นะครับ นี่เป็นไง โอ้โห สูงไหม
มีฟูจิซังด้วย
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ
ท้องฟ้าเวลาโพล้เพล้สาม
พระอาทิตย์สุดท้ายของการเที่ยวญี่ปุ่นของเรานะครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบสามนาที ทุกวันพระอาทิตย์จะตกประมาณสี่โมงเย็น
สี่โมงสี่โมงนิดๆเนาะ
ใช่
เจออะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับแปมแปมลืมตาได้
โอ้โหมองขึ้นไป
โอ้โห สูงมาก เราก็อยู่กันที่ Tokyo Skytree นะครับ นี่เป็นไง โอ้โห สูงไหมสูงมาก เราก็อยู่ที่ Tokyo Skytree แล้วนะครับผมมันสูงมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าค่าตั๋วเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะอันไหนคือยังไงนะ
อันนี้
อ๋อ ที่ชั้นนี้กับชั้นนู้นมีสองราคา
อืม ใช่
อันนี้นะครับก็คือแถวที่จะตอบเพื่อที่ไปซื้อตั๋วนะครับ ส่วนลายเมื่อกี้นะฮะ ก็จะเป็นลายสำหรับ fast track อะแถวเร็วๆอะนะ แต่แม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้
โอ้หาแม่เหรอคะ
แล้วไงเดี๋ยวพ่อ
เขาบอกว่ารอสิบห้านาทีนี่คือรอซื้อตั๋วนะ
ใช่รอซื้อตั๋ว
same day
แล้วพ่อไปรอที่ไหน
รอตรงนี้แหละ ไปออกไปไปถ่ายรูปเล่นไป
มามา นี่ตรงนี้นะครับ รอสิบห้านาที ก็ไม่นานหรอก แป๊บเดียวประหยัดกว่าตั้งหลายตังค์อากาศข้างบนจะเป็นไงเอ่ย
น่าจะหนาวนะคะ
อยู่ที่ความสูง สามร้อยห้าสิบ เมตร และ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ได้ตั๋วมาแล้วค่ะตอนนี้เราก็
มารอลิฟต์
รอลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปเมื่อกี้ตั๋วมันเป็นแบบไหนแม่
คือตั๋วมันมีสองแบบ มันจะมีสองชั้น ชั้นที่ความสูง สามร้อยห้าสิบ เมตร กับ สี่ร้อย
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบ เมตร ทีนี้มันก็จะคนละราคา แล้วก็มันจะมีตั๋วที่เป็น combo เรียกว่าเป็น combo คือจอดทั้งสองชั้น เราไปได้ทั้งสองชั้น สองความสูง
ความสูง ความสูงก็ได้ไม่พอ นี่ตอนนี้ชั้นสี่แล้วครับ นี่เดินไปดูได้เลย อยากดูอะไรลูก
โอ้ยอยากสแตน
ใจเย็นใจเย็น
ถ้าโชคดีเราจะได้เห็นภูจิระหว่างเลขแปดกับเลขเก้านี่ไง
โอ้
ปันแปมเป็นไง
เจอฟูจิด้วย เห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยค่ะ
ที่ Tokyo Skytree นะคะ ชั้นที่ความสูง สามร้อยห้าสิบ โชคดีมากเลยเราเห็นฟูจิซังไกลๆ เรากำลังจะไปกันต่อแล้วนะคะ ที่ชั้นที่ความสูง สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังจะมืดสนิท แสงกำลังแบบโพล้เพล้เลย
เริ่มมีแสงแล้วนะเริ่มมีแสงแล้วนะ
แสงส้มๆมาแล้วนะ
Inside, from the back of the ceiling, you'll see the internal structure of the tower, and when the doors close, you'll see the city view.
ใช้เวลาเท่าไหร่นะแม่
สามสิบวิ ขึ้นไปร้อยเมตร
สามสิบวิ
ไปเดิน
ไป
นู่นนู่นฟูจิซังแม่ นี่ นั่นน่ะ เห็นปะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
โหดูพื้นล่างดิ
โอ้
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ความสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ข้างหลังนู่นนะ เห็นฟูจิซังนะ
มีฟูจิซังด้วย ชิงคันเซ็น ไหนอ่ะ อ้าวเราลง
ลงแล้วครับ อยู่ไหนเนี่ย
เรากำลังจะเดินไปที่ glass floor เป็นพื้นกระจกนะ
โอ้
เออเหมือนมาก
ไม่น่ากลัวเลยเนอะ
ใช่
นี่ไงมันแยกมาจากลงมาจาก
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับจากเจแปนแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ติดตามกันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่กันนะคะ
ไปดูตอน โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย